ตลาดพลูย่านเก่าแก่ของฝั่งธนบุรีที่มีประวัติความเป็นมายาวนาน เป็นถิ่นฐานของชาวจีนที่มาอาศัยอยู่ตั้งแต่สมัยกรุงธนบุรี แม้ภายหลังชาวจีนบางส่วนจะย้ายออกไปยังฝั่งพระนคร แต่ก็มีชาวมุสลิมจากภาคใต้ย้ายเข้ามาแทนที่เพิ่มมากขึ้น จึงทำให้ชุมชนแห่งนี้มีความหลากหลายทางวัฒนธรรม นอกจากนี้หลายคนสงสัยว่าทำไมย่านนี้ถึงชื่อว่าตลาดพลู แต่เดิมประชาชนในย่านนี้ทำสวนพลูและเป็นตลาดขายพลูที่ใหญ่มาก จึงเป็นที่มาของคำว่าชุมชนตลาดพลูค่ะ หากคุณผู้ชมจะมาเที่ยวย่านตลาดพลูก็สามารถเดินทางด้วยรถไฟฟ้า BTS สายสีเขียว และมาลงที่สถานีตลาดพลูได้เลยนะคะ ซึ่งสามารถเดินทางมาได้สะดวกและง่ายมากค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่รายการ A Day in Bangkok วันนี้เที่ยวกรุงเทพ เราพาคุณผู้ชมทุกท่านมาอยู่กันที่อีกหนึ่งย่านตลาดเก่าแก่ของฝั่งธนบุรีกันนะคะ และถ้าพูดถึงตลาดพลูสิ่งแรก ๆ ที่ทุกคนคิดถึงก็คืออาหารอร่อยนั่นเอง แต่ที่นี่มีมากกว่าความอร่อยค่ะ วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสกับมนต์เสน่ห์ที่แท้จริงของย่านนี้กันค่ะ
ที่นี่มีสถานีรถไฟสุดคลาสสิก ซึ่งหากใครมาเที่ยวในย่านนี้ก็คงจะพลาดไม่ได้ นั่นก็คือสถานีรถไฟตลาดพลู ซึ่งเป็นสถานีรถไฟระดับ 4 ของทางรถไฟสายแม่กลองค่ะ โดยจะมีให้บริการทั้งหมด 20 สถานี ตั้งแต่สถานีมหาชัยจังหวัดสมุทรสาคร ไปสุดสายที่สถานีวงเวียนใหญ่กรุงเทพมหานครค่ะ ถึงแม้ว่าความเจริญของกรุงเทพมหานครจะวิวัฒนาการไปเพียงใด สถานีรถไฟตลาดพลูแห่งนี้ก็ยังคงรูปแบบสุดคลาสสิกเหมือนเดิม นอกจากนี้ยังมีสตรีทอาร์ตสวยๆ ให้นักท่องเที่ยวได้ถ่ายรูปเช็คอินกันด้วยนะคะ บริเวณใกล้ๆสถานีรถไฟตลาดพลูยังเป็นแหล่งอาหารชั้นเลิศ ทั้งอาหารคาวหวานไม่ว่าจะเป็นหมี่กรอบโบราณย่านตลาดพลูที่เปิดขายมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 พร้อมเสิร์ฟรสชาติที่คงเดิมมากว่า 110 ปี ร้านข้าวหมูแดง เกาเหลาเนื้อเปื่อย บะหมี่ ทอดมันปลากราย กุ้ยช่าย กระเพาะปลา ขนมเบื้อง มะม่วงกวน ขนมทองหยอด ขนมตะโก้ ขนมถั่ว และขนมหม้อแกง อยากจะบอกว่าร้านอาหารในย่านนี้เป็นร้านเก่าแก่ที่ขายมานาน ซึ่งการันตีความอร่อยจวบจนถึงปัจจุบันเลยนะคะ
อาหารมาแล้วนะคะข้าวหมูแดงเจ้าอร่อยของที่นี่เลยจริงๆอย่างที่บอกไปที่เนี่ยมีอาหารอร่อยหลายอย่างมากทั้งข้าวหวานแต่วันนี้ถูกใจอยากกินข้าวหมูแดงค่ะ เกาเหลาเนื้อสดที่ตลาดพลูก็มีอร่อยๆให้เราได้มาชิมกันนะคะตอนนี้เนี่ยเพิ่งมาร้อนๆเลยนะคะส่งกลิ่นหอมมากค่ะ หลังจากที่เรารับประทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปชมอีกหนึ่งวัดดังย่านนี้
ซึ่งเป็นวัดที่มีความเก่าแก่อายุ 200 กว่าปี อยู่คู่กรุงธนบุรี และยังเป็นวัดที่บรรจุพระบรมอัฐิสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช กษัตริย์แห่งกรุงธนบุรีด้วยนะคะ จากตลาดพลูก่อนที่จะถึงวัดอินทารามวรวิหาร เราก็จะผ่านวัดราชคฤห์วรวิหาร ซึ่งที่นี่จะมีพระปรางพระยาพิชัยดาบหัก ทหารเอกของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช นอกจากนี้ยังมีวังมัจฉาให้ประชาชนได้ทำบุญอีกด้วยนะคะ และเดินทางต่อมาอีกนิดก็จะมาถึงวัดอินทารามวรวิหารแล้วล่ะค่ะ วัดอินทารามวรวิหาร ตั้งอยู่ที่ถนนเทิดไทย ปากคลองบางยี่เรือ ริมคลองบางกอกใหญ่ เป็นวัดที่มีความสำคัญมากในรัชสมัยของสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี และเป็นที่ประดิษฐานพระบรมศพของสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี และพระราชอัครมเหสีของพระองค์ วัดแห่งนี้สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา ชื่อเดิมคือ วัดบางยี่เรือนอก ซึ่งตั้งอยู่เคียงคู่กับวัดบางยี่เรือใน หรือวัดราชคฤห์ในปัจจุบัน จุดเด่นของวัดอีกแห่งหนึ่งก็คือ พระอุโบสถที่อยู่ในเขตกำแพงสีน้ำตาล บริเวณประตูทางเข้าที่ติดกับถนนใหญ่ สร้างใหม่ในสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 3 โดยลักษณะของสถาปัตยกรรมในสมัยรัชกาลที่ 3 สังเกตได้จากเสาของพระอุโบสถ มีลักษณะเป็นเหลี่ยมตันไม่มีลาย และตั้งในแนวเฉียง ลักษณะดังกล่าวถือเป็นลักษณะเด่นของสถาปัตยกรรมในสมัยรัชกาลที่ 3 เมื่อเดินเข้ามาในพระอุโบสถก็จะพบกับพระประธาน ซึ่งเป็นพระพุทธรูปหล่อปางมารวิชัยสมัยสุโขทัย มีนามว่าพระพุทธชินวร หลังจากนั้นกู๊ดก็เดินมายังพระวิหารสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ซึ่งมีพระพุทธรูปประดิษฐานอยู่ภายใน และด้านหลังของพระพุทธรูปนั้น ทางด้านซ้ายคือพระบรมรูปสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ขณะทรงออกผนวด และทางด้านขวาคือพระแท่นบรรทม ที่เป็นพระแท่นที่พระองค์ทรงใช้บรรทมจริงๆ ตัวพระแท่นทำจากไม้สักทองแท้ๆ ประกอบด้วยงาช้างแกะสลัก ซึ่งมีความงดงามเป็นอย่างมาก และจุดที่สำคัญที่สุดของวัดแห่งนี้ ก็คือพระเจดีย์กู้ชาติสององค์ เป็นที่ประดิษฐานพระบรมอัฐิของสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี และพระอัครมเหสีของพระองค์ มีจุดสังเกตคือ เจดีย์ที่มียอดเป็นลักษณะบัวกลุ่มเถา7ชั้น เป็นเจดีย์ที่บรรจุพระบรมอัฐิของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ส่วนเจดีย์องค์ถัดไปที่มียอดลักษณะเป็นปล้องไฉน13 ปล้อง เป็นเจดีย์ที่บรรจุพระบรมอัฐิของสมเด็จกรมหลวงบาทบริจา ผู้เป็นอัครมเหสีของพระองค์ค่ะ นอกจากนี้ภายในวัดยังได้มีการสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์พระเจ้าตากสินมหาราช ไว้ให้ประชาชนได้สักการะบูชาอีกด้วย
หลังจากที่กูสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่างที่บอกไปตอนต้นรายการค่ะ ย่านตลาดพลูนั้นเป็นสังคมพหุวัฒนธรรม เพราะฉะนั้นเดี๋ยวกูจะพาทุกคนไปชมมัสยิดเก่าแก่ของที่นี่ค่ะ นั่นก็คือมัสยิดสวนพลู
สิ่งหนึ่งที่บ่งบอกได้ถึงความเป็นมาในอดีตของตลาดพลูก็คือมัสยิดสวนพลู ภาพสะดุดตาของอาคารมัสยิดที่ขนานไปกับทางรถไฟสายวงเวียนใหญ่มหาชัย มีความสวยงามและคลาสสิกเป็นอย่างมาก มัสยิดแห่งนี้ถือเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวมุสลิมในย่านนี้มาตั้งแต่ในสมัยอดีตจนถึงปัจจุบัน บริเวณด้านหลังของมัสยิดแห่งนี้จะมีชุมชนมุสลิมและร้านอาหารของพี่น้องมุสลิมอยู่หลายร้านเลยล่ะค่ะ
ขอบคุณค่ะ ตลาดพลูเป็นอีกหนึ่งย่านเก่าแก่ของฝั่งธนที่กูอยากจะเชิญชวนให้คุณผู้ชมมาสัมผัสกันนะคะ นอกจากเราจะได้มาลิ้มรสอาหารอร่อยๆแล้ว ก็ยังได้มาชื่นชมตำนานความเก่าแก่บรรยากาศสุดคลาสสิกของย่านนี้กันด้วยนะคะ รับรองว่าหากใครได้มาเที่ยวตลาดพลูแล้วไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ แต่ว่าตอนนี้นะคะ เดี๋ยวขอตัวทานอาหารที่ซื้อมาก่อนนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ
ขอเชิญคุณผู้ชมทุกท่านร่วมสนุกตอบคำถามกับทางรายการผ่านช่องทางออนไลน์ เพื่อลุ้นรับรางวัลสุดพิเศษสำหรับคำถามประจำวันนี้มีอยู่ว่า เหตุใดคุณผู้ชมถึงชอบย่านตลาดพลู ทราบคำตอบแล้วส่งมาได้เลยที่ Facebook Bangkok Tourism Division นอกจากนี้คุณผู้ชมสามารถติดตามชมรายการ A Day in Bangkok วันนี้เที่ยวกรุงเทพได้ทาง Facebook และ YouTube Bangkok Tourism Division